สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้มาเป็นพลังงาน random ของ คู่ที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอย่างนี้ก็ได้ on on off off แบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ การอ่านจะเป็นการอ่านแบบโดยรวม ไม่ใช่การดูดวงแบบส่วนตัว ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง นะคะสำหรับในคลิป YouTube ดังนั้นเนี่ย ให้ดูไปเป็นแนวทาง ให้ดู ไปเป็นไกด์ไลน์นะคะ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัว ทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะเปิดดูสถานการณ์ก่อนหน้าก่อนแล้วกัน The Hermit สิบไม้เท้า สามไม้เท้าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะมีความ มีความเหนื่อย มีความเหนื่อย มีความที่เคยพยายามประคับประคองต่อรองในความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้ดูท่าทางให้มาให้บทเรียน มาให้บทเรียนที่ ก็ไม่รู้ว่า แต่ละคน จะผ่านบทเรียนนี้ไหมนะคะ หรือจะคิดได้ไหมประมาณนี้ด้วย คนที่นิ่งก็คือเหมือนนิ่งเลย นิ่งแบบหนีหน้าไม่พูดจา ทำเป็นไม่รับรู้ บางทีความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะ คือมีคนที่ทุ่มเทมากๆ ทุ่มเทในความสัมพันธ์มากๆ อีกคนก็แทบไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ เป็นความสัมพันธ์ที่มีการรอคอย ไม่ว่าจะเป็นการรอคอยการตอบข้อความการติดต่อกลับมา หรือแม้กระทั่งในเรื่องของ ระยะทางแบบนี้ด้วยก็ได้อะนะคะ บางทีแล้วอะ ถ้าก่อนหน้าโอเคค่อนข้างเหนื่อยหนักมากๆอะอาจจะตัวคุณเองอาจจะเคยพยายามที่จะทำอะไรมากๆในความสัมพันธ์ เพราะสิบไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่แห่งการพยายามนะ เหมือนกับ อ่า การต่อรองการเจรจาอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ ดูท่าทางแล้วก็ เหมือนไม่ได้รับอะไรกลับมา อืม อ่ะ มาดูกัน เปิดฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งของเขานะคะ มาดูกันความคิดความรู้สึก ทั้งฝั่งคุณแล้วก็ฝั่งเขา เดี๋ยวขอดูพลังงานก่อนหน้าฝั่งเขาหน่อยสิ The Love The Wheel of Fortune Hierophant ใน ในฝั่งของเขาเนี่ยอาจจะได้เคยมีการที่ ทำผิดต่อคุณนะ ทำผิดแล้วก็ เขารู้อะว่าคุณ เริ่ม เริ่มที่จะไม่ไว้ใจ เริ่มที่จะ ไม่เชื่อใจเขาแล้วอะนะคะ ทีเนี้ยใน ในตัวของคุณ คุณเองคุณเคยคาดหวังในความสัมพันธ์เนี้ย มากๆเลย หวังว่าวันหนึ่ง เขาจะเป็นคนรักที่ดีขึ้น มีความเป็นผู้นำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Judgment คนคนนี้ในตอนนี้นะ นึกถึงคุณ อยู่เกือบตลอดเวลาเลย แล้วก็ เหมือนเขาทำตัวไม่ให้ว่างอะ เพื่อไม่ให้ดาว ไม่ให้ดิ่ง ไม่ให้นึกถึงคุณ แต่ ยิ่งทำแบบนั้นเขายิ่งรู้สึกนึกถึง มีการ นึกถึงเรื่องราวดีๆที่ คุณเคยทำให้กับเขา คนคนนี้มีการคิดที่ตัดสินใจในการกลับมาพูดคุยกับคุณอยู่นะ ซึ่งตัวคุณพลังงานของคุณ คุณเองคุณก็พร้อมที่จะพูดคุยหรือปรับความเข้าใจเขา หรือให้อภัยเขา แต่ในใจลึกๆคุณจะมีความกลัวว่า เขาจะเป็นแบบเดิมอีกไหม ถามว่าในตอนนี้ ตัวเขาน่าจะมีการพิจารณา พิจารณา พิจารณาในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการอยู่คนเดียว หรือการมีคุณอยู่ในชีวิตแบบไหนดีกว่ากัน หรือแม้กระทั่งแบบ เปรียบเทียบข้อดีข้อเสียของการ ของนิสัย ของนิสัยของคุณแบบนี้ด้วยก็ได้ ขออนุญาตพูดตามตรงจากตามหน้าไพ่อะนะคะ แต่เอาจริงๆแล้วอะ อ่า ไพ่ราชาถือไม้เท้า คนคนนี้ ได้รู้แล้ว ได้รู้แล้วในสิ่งที่ เขาได้ทำผิดพลาด อาจจะเป็นในเรื่องของการที่ไม่ได้เป็นคนรักที่ดีให้กับคุณเลย การที่ไม่มีความเป็นผู้นำเลย ซึ่งในตอนนี้ค่ะ ถามว่าตัวเขาเองอะ เหมือนพยายามที่จะปรับปรุงตัว เพื่อที่จะมีความมั่นใจที่จะทักทาย ที่จะทักหาคุณอยู่นะคะ ซึ่งตัวคุณน่ะถามว่า บาง อันนี้ในบางกรณีก็ยังเป็นความที่ตัวคุณอาจจะเคยยอม เคยยอมเขามากๆด้วยนะ ใน ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ อีกในหนึ่ง หลายคู่ที่มาดูคลิปนี้จะยังไม่ถึงกับ ขั้นบล็อกกัน ตัวคุณอาจจะมีการรับรู้เรื่องราวของเขาผ่านสื่อโซเชียลหรือ <coughs> จากเพื่อนของเขา จากครอบครัวของเขาแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งในตอนนี้ดูท่าทางเหมือนตัวเขากำลังทุ่มเทในเรื่องของการงานหรือว่าการเงินอยู่เหมือนกัน เนี่ยเขาเองอ่ะเขาเสียใจนะ ในสิ่งที่ เขาได้เคยทำผิดพลาดกับคุณ ไพ่ห้าถ้วยเป็นการเศร้าเสียใจกับ อดีตที่ผ่านมาแล้วว่า วันนั้นเขาไม่น่าพูดแบบนั้น วันนั้นเขาไม่น่าทำแบบนั้น อีกในหนึ่งคนคนนี้ได้แต่โทษตัวเองซ้ำๆ เพราะว่าอะไร ในตอนที่เขาเอาเขามีคุณอยู่อะค่ะ เขามีความสุขจริงๆนะ The Fool คือเป็นความสุขที่มาจากหัวใจของเขาอะ เพราะว่าสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำให้เนี่ย วันหนึ่งที่ไม่มีแล้วอะ คนคนนี้กลับกลับเพิ่งมาเห็นค่า พอนึกออกใช่ไหมคะ ก่อนหน้าอาจจะไม่เคยเห็นค่าในสิ่งที่ คุณเพียรพยายามทำเลยอะ เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง เอาตัวเองเป็น เอ่อ ศูนย์กลาง แต่ทีเนี้ยพอไม่มีแล้ว ความสุขหายไปแล้ว ไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่แห่ง เขาเองอ่ะก็มีความกลัวเหมือนกันนะว่า กลัวคุณจะไปเจอคนที่ดีกว่าเขา เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะ ในตอนเนี้ยคุณโอเค คุณอาจจะเคยสูญเสียความมั่นใจ คุณเออเคยอาจจะ มีความขี้น้อยใจ อันนี้เฉพาะในบางคนนะคะ หรือคุณเคยวิ่งตามเขา แต่คุณรู้สึกว่า มันเป็นการที่ คุณไม่เห็นคุณค่าในตัวเองเลย อันนี้หลายคนอาจจะมีแบบเป็นความคิดในตรงนี้ค่ะ พอมองย้อนกลับไปแล้ว เฮ้ย เราทำแบบนั้นเรา เราดูไม่มีค่าเลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยกลายเป็นว่าตัวคุณนะคะ เหมือนฟื้นฟูตัวเองใหม่ ฟูมฟักตัวเองใหม่ เยียวยาตัวเองใหม่ สร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ ที่เป็น The Empress คือ คนที่กลับมาเติมเต็มให้กับตัวเอง คนที่กลับมาอ่อนโยนกับตัวเอง แล้วในตอนนี้กลายเป็นว่าคุณกลายเป็น ถ้าเกิดคุณทำได้อะนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้คุณยังทำไม่ได้ อนาคต อาจจะเป็นอีกสามเดือน คุณจะกลายเป็นคนที่มีความสุขมากๆได้ด้วยตัวเอง เอาจริงๆแล้วอะ คุณจะไม่ใช่คนที่แค้นหรืออาฆาตอะไร แต่บางทีอะ คนคนนี้ก็มีทำให้คุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกแย่ก็ได้ แต่พอแบบ คุณได้กลับมาแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางทีหันหาเข้าธรรมะแบบนี้ด้วยก็ได้ คุณก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเขา อีกในนึงอะ คุณจะเป็น The <coughs> Empress เนี่ยจะเป็นสายเปย์เหมือนกันนะคะ แต่ว่า อย่าทำให้คุณรู้สึกว่าคุณดูไม่ฉลาด ขอใช้คำนี้นะ คุณจะน่ากลัวจนตรงที่ว่าสมมุติว่าคุณรักคุณคนนี้มากๆเลย แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาทำให้ ให้คุณไม่ฉลาดแบบที่พูดไปใช่ไหมคะ คุณจะกลับกลายเป็นเหมือนว่าคุณไม่เคยรู้จักคนคนนี้มาก่อน ซึ่งไม่แน่ว่าอีก สามถึงหก เดือนคุณอาจจะเป็นแบบนั้น แล้วทีเนี้ย The Fool ขึ้นมาในตัวของเขาไพ่ห้าไม้เท้า ทีนี้เขารู้แล้วว่าคนที่คนที่เอาชนะแบบดันทุลังที่จะเอาชนะหรือยึดความคิดของตัวเองเป็นหลักเนี่ย ไม่ได้มีความสุขเลย แล้วก็ไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยเป็นการวางทิฐิลง วางอัตตาลงจากแต่ก่อนเป็นไพ่ห้าไม้เท้าที่ไม่ได้ตีกันเห็นไหมคะ แต่เหมือนกับเนี่ยไพ่สามเหรียญเขาเองอ่ะก็ รู้นะว่า ถ้าคุยกันดีๆอ่ะคุณกับเขาอ่ะจะมีความเข้าใจกันมากๆถึงบางอย่างจะมีในเรื่องของความต่าง ความต่างอาจจะเป็นนิสัยทัศนคติไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตครอบครัว แต่ก็ไม่ใช่ว่าต่างกันทุกเรื่อง พอนึกออกใช่ไหมคะ อืม อืม แต่ก่อนเขาใช้อีโก้นำ อีเขาแต่ก่อนเขาใช้อีโก้นำในเรื่องของความรัก แล้วกลายเป็นว่า คนที่ใช้อีโก้นำเนี่ยไม่ได้มีความเป็นผู้ใหญ่เลยนะ เขามองย้อนกลับไปตัวเขาเองเมื่อก่อนเหมือนเขาแบบชอบเอาชนะ อยากเห็นคุณเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ย หรือทำให้คุณรู้สึกแย่แล้วเอาตัวเขาเองเป็นฝ่ายถูกแบบนี้ด้วยก็ได้ ขอขอเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดไพ่ฝั่งคุณนะคะ ซึ่งไม่แน่นะ ตัวคุณเองอ่ะอาจจะมีความรักครั้งใหม่หรือมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้ แต่คุณเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยเปิดรับสักเท่าไหร่ ด้วยนะ เป็นไพ่ The Love ในตัวคุณ ทีเนี้ยจะบอกว่า ตัวเขาเองอ่ะเหมือนเคยได้รับโอกาสจากคุณแต่ <coughs> เขาก็เทโอกาสนั้นทิ้งไป เนี่ยเราก็มา มา มามีความคิดว่า เฮ้ย ตอนนั้นเขาทำอะไรลงไป นึกออกใช่ไหมคะ หนึ่งไม้เท้า เนี่ยไพ่อะจะถือแค่ไม้เท้าเดียว ถามว่าตัวเขายังมีความ ผูกพันกับคุณอยู่ไหม ยังมีอยู่มาก แล้วสิ่งต่างๆที่คุณทุ่มเทให้กับเขาอะ เขารับรู้ด้วยว่า บางอย่างคุณต้องใช้ความอดทนในการประคับประคองให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันอยู่รอด หนึ่งดาบ เขากลัวมากเลยนะ กลัวว่าคุณจะตัดเขามากับสิบไม้เท้า เพราะว่าตัวคุณพอเริ่มออกจากเซฟโซนน่ะ จะบอกว่าหนึ่งถ้วยเป็นโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต เจอผู้คนใหม่ๆ สวยขึ้น ดูดีขึ้น รวยขึ้น หล่อขึ้น อ่า มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้น และตรงเนี้ยทำให้เขาคิดเลยว่า หรือคุณตัดเขาแล้วจริงๆ ซึ่งไพ่ The Star ขึ้นมาเดี๋ยวนะคะ ต้องหาไพ่ปิด เขาอะได้มองย้อนกลับไปนะ มองย้อนกลับไปสิ่งต่างๆ ถามว่ามีค่าไหม เพิ่งจะมาเห็นค่าในวันที่คุณเริ่มไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้ว คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ไม่ได้แล้วในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยตอนที่เขามีคุณอยู่นะ คุณรู้ไหมว่าเขาสบายมาก สบายทั้งเรื่อง อ่า อาหารการกิน อ่า ถ้าเกิดคุณชอบทำอาหารหรือสบายในทุกๆอย่างอะค่ะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ อ่า พูดกับเขาว่า เอ้ย ตอน อยู่กับคุณ ตอนคบกับคุณ เขาดูมีออร่านะ ดูมีความสุขมากเลยนะ ซึ่งในตัวคุณนะคะ The Hangman คุณเคย พอคุณหลายคนอะ ถ้า move on ออกไปได้ แล้วเห็นคุณค่าในตัวเอง บางทีคุณก็รู้สึกว่า ทำไมเราจะต้องอดทนกับความสัมพันธ์นี้ขนาดนี้ด้วย แล้วก็อีกในหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเคยรู้สึกว่า เขาทิ้งคุณไว้ข้างหลังอะ อืม เนี่ยมาเห็นคุณค่าในวันที่ สายไปจริงๆ เขาเองอะ รู้นะว่า คนใช้ เหตุและผลหรือความคิดมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณจะไม่ใจอ่อนง่ายๆกับเขาอีกแล้ว อันเนี้ยคือในสิ่งที่เขากลัวในสิ่งที่เขากังวลถามว่าบางคนก็จะมีความใจอ่อนอยู่เหมือนกัน แต่คุณจะไม่ทำอะไรแล้วในความสัมพันธ์นี้ ซึ่งตัวเขาเองอะ แปดเหรียญ แปดเหรียญห้าดาบ เดี๋ยวนะคะ ขอดูห้าดาบในฝั่งของคุณและแปดเหรียญในฝั่งของเขาก่อน Hierophant เขาน่าจะมีการไปดูดวงหรือแม้กระทั่งปรึกษาผู้ใหญ่นะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ตัวคุณน่ะก็ปรึกษาเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งบางคนก็อยู่กับตัวเองเนี่ยแหละ แต่คุณรู้สึกว่า เขาว่าน่าจะพูดอะไรบางอย่างที่คุณน่ะไม่ได้เป็นฝ่ายผิด แต่ก็ทำให้คุณเป็นฝ่ายผิดได้ หรือบางทีอ่ะความสัมพันธ์เนี้ย ตอนที่คุณประคับประคองอะค่ะ ถึงคุณ <coughs> ถึงคุณไม่ใช่ฝ่ายผิด ถึงคุณไม่ใช่ฝ่ายผิด แต่คุณก็แบบ พยายามง้อ พยายามที่จะโอนอ่อนให้กับเขา นะ แล้วก็อีกในนึงอะ ตัวคุณเองอะ พอ จิตใจเข้มแข็งอะค่ะ คุณเองคุณก็มีความกลัวเหมือนกันนะ กลัวที่จะเผชิญหน้ากับเขา ทำไมถึงกลัวมาดูหน่อยสิ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นฝั่งเขา อ๋อ เข้าใจแล้ว คุณกลัวแล้วคุณจะนิ่ง ทีเนี้ย มันเอ่ออาจจะไม่ใช่ความกลัวก็ได้ อาจจะเป็นในเรื่องของคุณเคยเจ็บหนักมากๆ ในตอนที่คนคนนี้หันหลังให้กับคุณ แล้วคุณมีความคิดที่ว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นอีกเนี่ย คุณจะกลับไปเป็นคนที่แบบว่า สาหัสคนเดิมอีกไหม คุณไม่อยากเป็นคนแบบนั้นแล้ว แล้วก็ อีกในนึงอย่างที่บอกไปอะค่ะ เขารู้ด้วยว่าคุณจะมีบางอย่างที่จะไม่ยอมในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ซึ่งคุณเคยยอมมาตลอดไอ้ข้อกรณีเนี้ย หรือนะคะ แล้วก็อีกในนึงอะคุณมีความนิ่งใช่ไหม พอคุณมีความนิ่งมากขึ้นอะ ตรงตรงนี้แหละที่เขากลัวที่จะ อ่า กลัวว่า เห็นคุณเริ่มความสัมพันธ์กับใครใหม่ หรือเริ่มเปิดโอกาสให้กับใครใหม่ ซึ่งตรงนี้ทำให้เขารู้สึกเสียหน้าเสียฟอร์ม เพราะเขาเคยมั่นใจว่ายังไงคุณก็ ตัดเขาไม่ได้ ยังไงคุณก็ ลืมเขาไม่ได้ เขาเคยมั่นใจแบบนั้นนะคะ ซึ่งถามว่าในในตอนที่เขามองมาเห็นคุณนะคะ คุณเองอะเหมือนมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมตอนที่มีเขาอยู่นะ ซึ่งคุณพยายามละ ไม่ไม่เอาอย่างนี้น้อยคนที่จะรู้ว่าคุณใช้ความพยายามมากแค่ไหนในการ ไม่ให้ตัวเองเศร้า ไม่ให้ตัวเองดาว ไม่ให้ตัวเองดิ่ง แต่จะบอกว่าไม่ว่าตอนนี้คุณจะดาวจะดิ่งจะเศร้ายังไง หรือตอนนี้เป็นยังไง The Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณจะดีขึ้นนะคะ ทุกอย่างมันเหมือนแบบเป็นบทเรียนและเป็นโชคชะตาที่ทำให้คุณแบบต้องก้าวอ่ะ ต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณเลิกที่จะยึดติด ก่อนหน้าขอโทษที่ต้องใช้คำนี้เนี่ย เขาเคยรู้ว่าคุณยึดติดที่เขาหรือว่าแบบ ยังไงก็ให้อภัยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะ คนเราเปลี่ยนแปลงได้ เหมือนเขาเขายังเปลี่ยนแปลงได้เลย คุณเองคุณก็เปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็พอคุณโฟกัสที่ตัวเองอะ คุณจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเยอะมาก ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นความรักเสมอไปนะคะ และนั่นน่ะทำให้เขาได้รู้แล้ว ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายผิด ใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายไม่ดี นะคะ The Hermit ขึ้นมาเขาเองเขาได้เรียนรู้แล้ว แต่ว่าจะบอกว่า คุณเองอ่ะเหมือนให้ความสำคัญกับเขาอ่ะน้อยลงด้วย นะคะ ในการนึกถึงในการพูดถึงนะ ตัวเขาอ่ะสิ่งที่เขามองเห็นคือคุณเริ่มทำอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองและนั่นแหละกลัวมาก นะคะ ถามว่า ในความที่คุณเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ย เพราะว่า คุณรู้สึกว่าเขา นิ่งหรือแม้กระทั่งคุณเองคุณก็อยาก move on ออกมา ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้น่าจะทะเลาะกันแค่ครั้งสองครั้ง น่าจะทะเลาะกัน บ่อยมากๆอะค่ะ อีกคนนึงหมายถึงอีกฝ่ายนึง ก็ใช้เหตุและผลของตัวเขาเองอะเยอะมากๆ คือทะเลาะกันยังไงเขาจะมีเหตุผลของเขาอะเสมอ นึกออกใช่ไหมคะ เนี่ยเขามองเห็นคุณก้าวไปข้างหน้า คือการใช้ชีวิตที่แบบอิสระเลย เอาจริงๆแล้วอะ สเตรนจ์เนี่ยเป็นไพ่แห่งคนรักเก่าหรือคนเก่าๆกลับมานะ อีกในหนึ่ง เขาไม่รู้หรอกว่าคุณต้องต่อสู้ด้านมืดหรือด้านที่เป็นเศร้าอะค่ะ ด้านลบในตัวเองอะมากแค่ไหน เอาจริงๆแล้วอะถ้าไพ่อันเนี้ยแปลเป็นแนวเรื่องของการที่เขาเดินหน้ากลับมาลุยง้อคุณน่ะ หลายคนในที่นี้ก็อาจจะมีการใจอ่อนได้ นะคะ พอไพ่ไพ่สเตนขึ้นมาเนี่ยคุณ Justice ซึ่งสิ่งที่ทำให้คุณใจอ่อนคือเขาจะยอมรับข้อตกลงของคุณ ที่คุณเคยที่คุณแบบมีความคิดที่ว่าโอเคเรื่องนี้คุณจะไม่ยอม เขาจะมีการทำตามข้อตกลงนั้นนะในความสัมพันธ์ ซึ่งเนี่ยปัญหาที่มันเกิดขึ้นจะมีการได้พูดได้คุยได้เคลียร์ถึงปัญหาอ่าแล้วก็เหมือนเป็นข้อตกลงที่คุณแบบสองเหรียญต้องเอามาพิจารณาดีๆเลยอะค่ะ แล้วตอนนี้เอาสักไพ่ใบหนึ่งว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ แปดถ้วย เจ็ดดาบ มีการแอบแอบส่องคุณนะ มีการแอบส่องคุณมากแต่ว่าแอบส่องเลยแหละ แต่ว่าเดาทางคุณไม่ออกเพราะคุณนิ่ง คุณนิ่งคุณไม่โพสต์หรือคุณไม่อะไรเลยที่เป็นการสื่อถึงเขานะคะ แบบตัวเขาอะเหมือนทำเป็นหันหลังนะ เป็นหันหลังให้กับคุณ แต่ว่าก็ยังมีการหันมามอง เขาเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้อะ ในสิ่งที่เป็นความรู้สึกตอนนี้นะ เป็นความรู้สึกนึกถึง เป็นความรู้สึก The The High Prince เป็นความรู้สึกคิดถึงที่ ไม่ได้พูดออกมา อืม มีความเป็นห่วงคุณด้วยนะคะ ถ้าเกิดในตอนนี้คุณทำอะไรอยู่ เขาเองอ่ะก็มีความชื่นชมคุณอยู่อย่างนั้นนะ ถ้าเกิดคุณถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม เขายังรักคุณอยู่นะคะ ยังรักคุณอยู่ แล้วก็เนี่ยเขาก็ยังมีความมั่นใจเหมือนกันแหละว่ายังไงคุณก็ให้อภัยเขา แต่ก็อันนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวทิ้งลิงก์ ไลน์ โอ เอ ไว้ที่ รายรายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ สี่ใบ เดี๋ยวมาขอดูหน่อยนะคะ ชีวิตของเขาไม่ได้ราบรื่น ไม่ได้มีความสุขอย่างที่คุณเห็น เขารู้สึกว่า ลุงดึงดูดใจ อ๋อ โอเค คุณ เขา เขาจะเรียกว่ายังไงดีอะ คุณมีอิทธิพลต่อหัวใจของเขาอะค่ะ เขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงจากคุณ เขารอเสียงตอบรับจากคุณ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะว่าเขาซ่อนตัวตนที่แท้จริงในตอนนี้คืออะไร เพราะเหมือนเขาซ่อนอยู่หนึ่งเหรียญ สิบถ้วยการกลับมาเป็นครอบครัว การอยากส่งข้อความหาคุณค่ะ การนึกถึงในเรื่องของการติดต่อมาหาคุณเนี่ย คือตัวตนของเขา เขาอะชอบเอาชนะทั้งๆที่เขาไม่ เขารู้อยู่ว่าเขาชนะ The Empress ไม่ได้นะคะ คุณยังเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาอะนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู ราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ดาวจันทร์ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขานะคะ ธนู กัน มีน มีนกรกฎพิจิก กรกฎ กุม โอเคค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ